วันนี้คุณพ่อกับนู๋แอรี่ก็มาอยู่กันที่สวนอะโวคาโดค่ะ คือช่วงนี้อะโวคาโดเนี่ยจะแก่จัดแล้วก็จะตกเยอะนะคะ คุณพ่อกับนู๋แอรี่ก็เลยมาหาลูกที่ตกค่ะ แล้วไม่ได้มากันแค่สองคนนะ
เดี๋ยวมาตามหากัน
น้องๆของนู๋แอรี่ก็มาด้วยนี่ มาเดี๋ยวนู๋แอรี่พาไปดูนะว่ามีที่ไหนอีกบ้าง โอเคเจอแล้ว ต้นใหญ่ด้วยเลย โอ้โห เพิ่งมาก็เจอเลย FC ดู จังใหญ่อะเข้าไปดูข้างในดีกว่า โอ้ป๊าป๊า ทีนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยว รอตากล้องแป๊บนึง
แอลลี่
อุ้ย
ก็คือแอลลี่เข้าไปอย่างคล่องใช่ไหม
นี่ นี่ตรงนี้ก็มี
ว้าวลูกใหญ่มาก
แอลลี่
จ้า
มาดูนี่ลูกมาดู
จ้า
ไซส์จัมโบ้
โอ้โหโดดเด่นอยู่คนเดียวเลยนี่
ดูสิมาดูสิมา ดูสิ
เอาเทียบกับหน้าดูใหญ่แค่ไหน
<laughs> ไซส์จัมโบ้เลยนะเนี่ย
ใหญ่ประมาณนี้แล้วอ่ะ
ไซส์นี้ก็ไซส์จัมโบ้อ่ะหนูถือไว้ปากก่อน ไซส์จัมโบ้ลูกนี้เดี๋ยวตัดกลับไปเลยมา
ตักกลับไปกิน สิ จัมโบ้
โอ้โหนี่ ไซส์จัมโบ้ครับ
ตั้งใจเลยอ่ะ
โอเคถือไว้
มาเจ็บแล้ว
ไปมาดูต้นอื่นกันมาเร็ว
วันนี้หมอกสวยมากเลย
วันนี้อากาศดีมากเลยอ่ะแดดไม่ออกก็ลมเย็นๆหมอกจัดเลยค่ะทุกคนดูสิ หมอกสวยมากอ้าวแล้วน้องๆของหนูที่หายไปไหนหมดแล้วเนี่ยเอาไปเรียกกลับมาแล้ว คอปเปอร์กอดี้บราวนี่มาแล้วมาไปเดินเล่นกันอยู่แล้วสองสาวคนนั้น
คอปเปอร์
มาแล้วมาบราวนี่มา
บราวนี่กอดี้มา
บราวนี่มาแล้วมา
มาเร็ว อันนี้อ่ะป้อนอะโวคาโดให้เขาหน่อย
ไอ้จ้ะ
ป้อนให้บราวนี่บราวนี่กินอะโวคาโดไหมลูก
บราวนี่เก่งๆมากลูกเก่งๆกิ
กินไหมโอ้กิน <laughs> รักสุขภาพ
นเป็นหมาสุขภาพ
สายสุขภาพ อันนี้ของโกดี้อ่ะให้คอปก่อนให้คอปก่อน
ให้เขาก่อนคนที่มาถึงก่อน
โอเคคอปมาเก่งมาก
โอ้เขาป้อนได้ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
โกดี้โกดี้มา
นี่มาแล้วมากินของอร่อยหมารักสุขภาพต้องกินอะโวคาโด
กินเป็นด้วยเหรอ
โอ้โหชอบกินมาก
กินเป็น
อ่ะดู
อ่ะโกดี้
สายสุขภาพครับกินด้วย
นี่เป็นสาวสวยนี่โกดี้ก็บำรุงผิวตัวเองเนาะโกดี้ก็อยากดูแลสุขภาพเนาะ
ใช่สายสุขภาพ
โอ้ ซิมาดูนี่ต้นนี้ดกมาก นี่ FC ดูไซส์จัมโบ้นี่จัดคัดสวยๆงามๆให้สำหรับ FC โดยเฉพาะเลยนะคะ
โอ้ต้นนี้ผิวค่อนข้างสวย
ต้นนี้ จัมโบ้เยอะมากอ่ะ
มีเยอะด้วย
จัมโบ้เยอะ
เดี๋ยวดูข้าง
เห็นไหม
นี่
ในกันค่ะ
ว้าว
เมื่อกี้
โอ้ดู
อุ้ยป๊า
บี คุณแพนกล้องจากตรงนี้เข้าไปเห็นไหม 1 2 3 4 5เรียงกันเลย
ป๊านี่มีจัมโบ้หลายอันเลย
เออ
จนถึงข้างใน
ใช่ใช่นี่
ไอ้นี่เข้าไปแล้วตากล้องเข้าไปได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้โอเคถ้างั้นฝากคุณถือมีดแค่หน่อยเดี๋ยวผมเอากล้องเข้าไป
เดี๋ยว นี่ตรงนี้ก็ใหญ่
ในนี้มีจัมโบ้หลายอันเลย
เอากล้อง เดี๋ยวจะให้ FC ดูว่าภายในข้างในต้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเอลี่เข้าไปก่อน
จัมโบ้ โอ้ป๊า
แอรี่โอ้โห
เห็นไหมลูกจัมโบ้เยอะมาก
<laughs> ใต้ต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะต้นปีเตอร์สันจะไม่สูงมาก โอ้โห
นี่พอดู
โอเคป่ากำลังตามเข้าไปแป๊บนึง โอ้โห ต้นนี้
ใหญ่เลยอะกลม
ไม่ต่ำกว่า50 โล
โอ้ อย่างเยอะเลยอะ
แล้ว เกือบ 80% เป็นไซส์จัมโบ้ทั้งหมด
FC คะ หรือว่า FC ได้สั่งกันมาเยอะแน่ๆเลย โอ้โห
<laughs> แล้วหนูก็บอกว่า
โอ้ป๊า
ไหน
ดู ดูมันใหญ่มาก
โอ้โห นี่ครึ่งโลเลยนะเนี่ยลูกเดียว
โอ้โหยังใหญ่
โอ้โหนี่ก็จะอยู่ในชุดของจัมโบ้นะฮะใหญ่ขนาดนี้
ต้องเพิ่มราคาแล้วมั้ง
แล้วก็แอลลี่ ลูกแกจัดเก็บมาเสียดายของ
มันมีมดอ่ะ
นี่นะ มีมดอ่ะท่านถือกล้องให้ป้าป๋าหน่อยเดี๋ยวป้าไปเก็บ โอเค เดี๋ยวป้าข้ามต้นไม้ไปเลยนะ
โอเคไหนดูสิ
นี่
อ่ะมันดูด้านล่าง
โอ้โหนี่ครับพอเรายังไม่ได้เก็บเนี่ยพอแก่จัดเนี่ยมันจะร่วงเอง
ใช่
โอ้ลูกนี้สุกหาม
สุกหาม
เดี๋ยวผ่าให้ FC ดูว่าสุกหามเป็นยังไง
โอเค
เพิ่งตกเนี่ยมันยังไม่นิ่มก็คือนิ่มนิดนึงแล้วขั้วหลุดเนี่ยสุกหามไป
ไป
มาเอากล้องมา
เอากล้องไปก่อน
โอเค
โอเคดู
ออกมาได้ไหม
หาทางข้ามไปก่อน
ฮะลูกไปทางเดิมเลยลูกไปทางเดิมเลยข้างล่างเลย
ข้ามไปแล้วกัน
เป็นลิงเลยนะ
อ๋อรู้แล้วว่าเราจะเป็นลิงเต็มตัวจะนั่งบนตรง
โอเค
นี้
โอเคมาเร็ว
ฉันคือนางพญาลิงค่ะ
นางพญาลิง
อย่ามาเข้ามาอวคาโดของฉันนะ แป๊บนึงไปช่วยหนูด้วยลงไม่ได้
ลงไม่ได้ใช่ไหม
โอ้
อย่าเหยียบกิ่งหักนะเสียดาย
เอาใครก็ได้ช่วยถืออะโวคาโดแล้ว
ไม่ถือหาทางลงมาเองขึ้นไปได้ก็ต้องลงมาได้
ลงไม่ได้เป็นลิง โอ้ย
มาแล้ว
อึ๊บ
โอเคแข็งแกร่งเลย
ลงได้แล้ว
โอเคที่รักฝากถือกล้องหน่อยขอมีดหน่อยจ้าอันนี้สุกหามเดี๋ยวจะพาให้ FC ดูสุกหามเป็นยังไง โอเคมาเลยๆมาเนี่ยสุกหามก็คือเริ่มนิ่มนิดนึงแล้วก็ขั้วหลุดอันนี้คือตกมาเอง
แต่ดูจากข้างนอกมันดูกรอบๆมากเลยนะเนี่ย
โอเค อยู่นะสุกหามนะ ถ้าสุกหามเนี่ยมันจะเป็นชิ้น
โอ้โหขอค่ะ
<laughs> สุกหามเนี่ยจะเหมาะมากเลยก็คือยำหรือตำส้มตำ แล้วก็กินสดก็ได้สุกหามนะครับ แล้วพอเป็นระดับสุกหามเสร็จปุ๊บ step ต่อไปก็จะเป็น สุกพอดีแล้วก็สุกนิ่มแล้วก็สุกงอมโอ้โหนี่ไม่สนใจอะไรเลย <laughs> กินอย่างเดียว
อร่อย
สุกหามนี่จะเริ่มปอกได้แต่ถ้าสุกนิ่มจะปอกดีกว่า
มันมีรสชาติหวานนึง
นะฮะ ว้าว รสชาติดีติดหวานหน่อยๆพีเตอร์สัน
โอ้ สุดยอดสุดยอด
เราทำลูกนี้ตกนะ
<laughs> ไม่
ไหนลูกนี้ขอดูหน่อยโอ้ลูกนี้ใหญ่ขอชิมหน่อยบ้างสิเห็นแต่พ่อลูกกิน
<laughs> มาเดี๋ยวให้คุณแม่ชิมบ้างเดี๋ยวคุณแม่น้อยใจ
อ่ะปอกเปลือกให้ด้วย
ปอกเปลือกให้ด้วยอ่ะถือ
บริการหน่อย
สุกหามนี่ปอกนี่ได้เลยนะครับนี่
แบบบริการหนูด้วย
<laughs>
โอ้โหหวานนี่เนื้อเนียนอ่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่ชิม
ว่าเขาบริการหนูหน่อย
<laughs>
แอลลี่นี่เลอะปากมาเลย
ขอนะ
ติดหวานนิดๆนะ
ติดหวานนิดๆ
ใช่
ปีเตอร์สันเนื้อเนียนสวยมาก อร่อยอ่ะ
กินเยอะๆเนื้อหนูจะได้เนียนๆ
ดู
ดูปากเลย
อร่อยมากอะโวคาโดเนี่ยมีประโยชน์นะคะ FC ถ้าอยากผิวพรรณดีเหมือนนู๋แอรี่ก็มากินอะโวคาโดนะคะนี่
ขายเก่งขายเก่ง
เด้งๆเลย
ดูสิมารอแล้วติดใจเมื่อกี้ให้กินอ่ะแบ่งน้องเขาบ้างเก่งมาก
และนู๋แอรี่ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่คอยกดติดตามนู๋แอรี่คอยให้กำลังใจนู๋แอรี่ และคอยสนับสนุนนู๋แอรี่มาตลอด นู๋แอรี่ก็รัก FC ทุกๆคนนะคะ มาเป็นสมาชิกครอบครัว Freshliday กับนู๋แอรี่นะคะ FC ที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ยังมีอีกเยอะเลยเนี่ยคุณพ่อกำลังป้อนน้องๆของนู๋แอรี่อยู่
ชอบกินมาก
โอ้โห เดี๋ยวรัก FC นะคะ